เข้าไปอาบน้ำได้แล้วค่ะ
เอ้าทำไมไล่อ่ะ
ไล่ที่ไหนไม่ได้ไล่เลยก็วายุบอกเองว่ามีงานเดี๋ยวไปสายนะ
สายนิดหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ผมอยากอยู่กับหนูดาวนานๆอ่ะ
อย่าทำให้ฉันเสียงานเสียการไปด้วยสิ ไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวจะเสียเครดิตนะรีบไป เข้าใจใช่ไหมคะ
อื มครับคุณครู
เข้าใจแล้วก็ไปสิ มองหน้าอยู่ได้ ไป
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เพชร เธอเข้ามาในห้องหนูดาวทำไม
ก็แล้วทำไมฉันจะเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้
ก็นี่มันห้องของหนูดาว
เธอรู้ตัวไหมว่าเธอหลงพี่หนูดาวหนักมาก อะไรอะไรก็พี่หนูดาว นี่ก็ของพี่หนูดาว อย่าทำอะไรพี่หนูดาว จนเพชรน้อยใจแล้วนะ
น้อยใจทำไม ในเมื่อฉันกับเธอก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วอะ
งั้น มาเป็นตอนนี้เลยดีไหมล่ะ
BugabooInter